DSI ขยายผลเป้าหมายในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรหลังมีผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์ในคดีแชร์ลูกโซ่ครับ นายปิยศริวัฒนวรางกูล ผู้อำนวยการส่วนคดีอาญาพิเศษ สอง และคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่วนที่กำลังทหารหน่วยเคลื่อนที่เร็วกรมทหารราบที่ สิบหก ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรเข้าตรวจค้นบ้านนางเอื้องแก้วสำเภาอายุ สี่สิบสอง ปี และบ้านนางกันกนิษฐ์นาควิเศษอายุ ห้าสิบสอง ปี จากการตรวจค้นพบว่ามีเอกสารหนังสือสำคัญโฉนดที่ดินเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินจำนวนกว่า หกสิบ ฉบับ พบการเคลื่อนไหวเงินภายในบัญชีเงินฝากมากผิดปกติ หลังจากมีผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์ว่าถูกบุคคลทั้งสองชักชวนให้ลงทุนในโครงการของรัฐแห่งหนึ่ง ว่าจะได้กำไรร้อยละสิบต่อปี ขออภัยครับร้อยละสิบต่อเดือนหรือว่าปีละ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีผู้หลงเชื่อเป็นจำนวนมาก โดยการลงทุนนั้นไม่มีจริง ทำให้ประชาชนเสียหายกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท นอกจากนั้นยังมีผู้ร่วมขบวนการอีกหลายราย เจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้แจ้งข้อกล่าวหา ร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน ตามพรบพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ตามมาตรา สี่สามหนึ่ง ประมวลแห่งกฎหมายอาญา โดยจะเร่งดำเนินการอายัดบัญชีเงินฝากทรัพย์สินที่มีอยู่ต่อไปครับ
พัก